มาย้ำตัวเลขเด้อค่ะอาจารย์เดี่ยว
ไม่ขอ
อาจารย์เดี่ยวมาย้ำตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
สิมาจุดธูปเดี๋ยวไปขอธูปมันก่อนไป
อ้าวมาจุดธูปหรือมาย้ำ ย้ำตัวเลข
แล้วสิย้ำตัวเลขให้
อ๋อค่ะ
แต่อธิษฐานก่อนอาจารย์ครับ
นี่นะ
สาธุเด้อตาเซ
แต่ชื่อใจใจ
เออ
ไอ้ออกแล้ว ไม่ชั่ว
ครับ
อันที่เกีย
ครับ
ให้มันไม่แบบเต็มที่เก่า
ให้เต็มที่คือเก่า
ครับ
โตไหนอาจารย์
54
54 โตเดียวเลยแขนแขน
เดียวเออ
เอาแขนแขนเลย เอามือนั้นให้เลขสามตัวน้ำตัว 193
อืม
193นี่เป็นจะได
บ่ป่วย
ฮะ
บ่ป่วย
193นี่บ่ปล่อย
เอาตรงนี้
เอาตัวเดียวเลย
อืม
ไม่พูดเลยละ
ตัวเดียวคือเลข
54
54
เออ
54อาจารย์เดี่ยวมาย้ำตัวเลขเนาะ
มาย้ำตัวเลขให้ครับโค้งสุดท้าย
54
เสียบเลยอาจารย์เอา
54
เสียบดีๆครับอาจารย์ได้บ่ครับให้ผมเสียบให้บ่อาจารย์เสียบได้แล้วโอ้โหสาธุสาธุสาธุเด้อเพียงเป่าแล้ว
<laughs>
โอ้โหอาจารย์เดี่ยวคนมีเซนส์นะครับ
ไม่ใช่อาจารย์ไม่
ไม่ใช่อาจารย์ใบ
เออ
ผมอาจารย์เดี่ยว
อ่า
อืม
อาจารย์ใบสิว่าจะได้เกาะแอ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 ะอาจารย์ใบสิว่าแอะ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 โอ้ย
ไป
เอ้ยอาจารย์โอ้ยอาจารย์เดียวเนี่ยถูกถูก
แม่น
ฮะ
แม่น
ออกแท้ๆออกแท้ๆอาจารย์เดียวบอกออกแท้
ดำดำเดียว
ๆฮะ
ดำเดียว54
โอ้ยย้ำตัวเดียว54ย้ำตัวเดียว 54
มั่นใจคักเนาะอาจารย์ มั่นใจคักเลย มั่นใจคือตัวเดียวๆนี่นะอาจารย์
เออไม่ใช่เดียว
เออติโถเฮ็ดจะได้เจ้ามือสิมีเงินจ่ายบ่เนาะนี่เนาะ
โมโหไอ้โมโห
โมโหมัน
เนี่ยจะใช่
แล้วแต่เธอ
เออเออเฮ้ย
54ตัวเดียวเด้อค่ะ
ให้ตัวเดียวเลย
เดียวเดียว
บนหรือล่างนี่54นี่
บนเออล่าง
เลย
ล่าง
54ล่าง
ล่าง
มั่นใจ54ล่าง
อืม
ฟันธงเลยนะอาจารย์
ไม่เชื่อ
อ้าว
มองไม่เชื่ออีกหรอก
นั่น
เชื่อครับอาจารย์ เอ้าตะโกนดังๆให้พี่น้องฟังเบิ่ง
54ล่าง
อืม54ล่าง
อืม
ตัวเดียวฟันธง
พันตุง
อืม
งวดประจำวันที่16นี่เนาะอาจารย์
เอ อ54
อืม
อย่าให้บอกหลายเทื่ออะไร 54
เออ
ยังว่ามั่นใจ มั่นใจ ถามอยู่นั่นติ
มั่นใจคักแฮงนี่ มั่นใจอีหลีเลยอาจารย์นี่
แต่จะให้เหรอ เอาอีกแล้วบ่ น้องบ่ น้องบ่ น้องบ่
มั่นใจ
อาจารย์เดี่ยว
เออ
มั่นใจ
มึง
พี่น้องบอกว่าตะโกนอีกเทื่อนึงอาจารย์
มึงบ่ให้
ฮะ
เขามึง
เขาบน
บ่ให้
บนบ่ให้
เอาตัวเอง
สิออกเอง งวดนี้ ฟันธงคักแน่
เออ
อาจารย์เดี่ยวตะโกนให้พี่น้องฟังเบิ่ง
54
54 จะแม่นตะโกน <laughs> มั่นใจคัก มั่นใจแน่ เลขตัวนี้
อ่ะ ส่องเลขธูปอีก
บ่ย้านอาจารย์ป้อมเอาไปปล่อยบ่ เลขตัวนี้
นี่เขาบอกอยู่ก็บอกว่า
บ่เอา
เลขคนอื่นบ่เอา
เลขคนอื่นบ่เอา
บ่เอา
บ่เอา อาจารย์เดี่ยวคนเดียว
เลขเขาบ่ชอบ
54 เพิ่นว่า โอ้
จ้อง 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 จ้องธูป มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจแล้ว
มั่นใจคัก มั่นใจแน่
บ่ยอมเปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
ใจเดียว
มั่นใจ ใจเดียว ใจเด็ด
57 นะ 57 เนาะ
บ่
57 ก็บ่เอา
เสี่ยงเซียมซีได้เนาะ
บ่เอาเพิ่นว่า
เอามาเสี่ยง
บ่เอา
เอามา เอาจับ เขาไปเอาที่จับที่ เห็นบ่ฮะ ผ่าน ผ่าน
ผ่านเลย
ผ่าน
เออ
เบิ่งธูปแล้วผ่านเพิ่นว่า เพิ่นเนี่ยเบิ่งธูปแล้วผ่านเพิ่นว่า ธูปมันไหม้ดีเพิ่นว่า ผ่านเลย อาจารย์
อาจารย์เดี่ยวคนมีเซนส์นะคะ
มันใช่ ไม่ใช่ เพราะว่าผม
ไม่ใช่อาจารย์ป้อม
เออ
แล้วอาจารย์ป้อมเฮ็ดจั่งใด
เออ
เอ้ย เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเกาะ วะ อาจารย์ป้อมเฮ็ดจั่งซั่น
เออ
เออ
ไปฟังออก
ฟังบ่ออก
อาจารย์ฟังบ่ออก เออ อาจารย์ป้อมมาเสียใจ ไอ้บ้าห้างเลยบ่
เออ
เสียใจไดเกาะ
อาจารย์ปะ
เนี่ย ไปส่งหน่อยเหรอ
เดี๋ยวขอไปส่ง
ใจเย็นๆ โอ้ มานำกัน อ๋อ เดี๋ยวค่อยเอาเราไปก็ได้
นี่น้องแก้ น้องแก้คอย
น้องชาย
เออ
เออ ตัวนี้พี่ชาย ตัวนั้นน้องชาย
ไหน
อาจารย์เดี่ยวมั่นใจคักเด้ อาจารย์เดี่ยว
บ่ยอมเปลี่ยนอกเปลี่ยนใจเลย
บ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยน เฮ็ดจั่งใดเบิ่ง เพิ่นยังส่องเบิ่งธูปอยู่ว่ามันสิเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยน เลขตัวนี้ กะ
อาจารย์เดี่ยวคนมีเซนส์
ยังส่องเบิ่งธูปเพิ่นอยู่ มั่นใจคัก มั่นใจ
เอา โก้
เอาแค่สองตัวเหรออาจารย์ สิปล่อยสามตัวบ่ หรือจะได
มีบ่สามตัวมัน
มีบ่แนมเห็นบ่ มีอยู่
ต้องหัน
มีสามตัวคือกัน ตัวใดหนอสามตัวนี่
นะฟัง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 อาจารย์เดียวสิบอกให้ฟังเด้อ
จ้องอยู่นั่นคนเห็นอยู่นั่น
193
193
193 193กับ54
เออ
โอ้ให้ซ้ำนี่
เออ
ใส่แล้วให้แล้ว
ให้แล้วรางวัลที่หนึ่งอยู่ในกระเป๋า
193กับ54บ่เปลี่ยนแปลงเลย
เบน
รักไม่มีเปลี่ยนแปลง
คือเก่าคือไม่เดิม
คนเก่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลขตัวเดิม
เออ
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
มันไม่ใช่ ไม่ใช่แหวะ
ไม่ใช่แหวะไม่ใช่แหวะคืออะไร โอ้ ตัวนั้นก็อาจารย์ป้อมตัวเฮ็ดจังซั่น
เออ
บ่ โอ้คือเฮ็ด อาจารย์ป้อมคักแท้
ไม่
บ่แม่นสิได้ ชกมึงอาจารย์ป้อมบ่
บ่
บ่ชกบ่ บ่ชก
บ่
บ่เอา ฮะมันเจ็บมือ เก้า
193
เออ193
193
เออ
กับ54
กับ54
เออ
เน้น
เด็กอาจารย์เดียว
เด็กอาจารย์เดียว
เดียว
อ๋อ
เป่าแล้วเป่าแล้วเพียง
เออ
โอเค เดี๋ยวสิเอาออก193กับ54ออกมาก่อนครับ
193
เดี๋ยวเอาจะให้เป็นตัวนี้บ่ต้อง
กับ54
หนึ่งสามตัว
หา193ก่อน
กับ54
54
54
193
193เดี๋ยวผมขอถ่ายในอยเด้ออาจารย์เด้อ
ครับผม
เลขตัวนี้เลยเนาะ
ครับ
54แล้วก็19กันไป
193กับ54นะคะอาจารย์เดียวมาย้ำตัวเลข
ไป ไปซื้อของ
โอ้เราจะไปส่ง
เดี๋ยวเอาไปกับเจ้าแหละเดี๋ยว
153
เดี๋ยวมีธุระอาจารย์เดี๋ยว
โอ้ย 193กับ54เนาะค่ะ
รอแป๊บหนึงรอแป๊บหนึง
อาจารย์เดี่ยวย้ำครับ
อาจารย์เดียวย้ำอู้
เจ้าซื้อ
93
เบิดจักบาทเหรอเลขตัวนี้
นี่เนาะค่ะเนาะ
ซื้อเบิดปัญหาแล้ว
154กับ93นะคะ
อืม
เลขอาจารย์เดียวมั่นใจบ่อาจารย์
มันใจ
มั่นใจ54แม่นบ่
สามตัว
อืม
มั่นใจ54ด้วยค่ะ ล่าง54ล่าง
เลขของมันใจเลยเลย
มั่นใจ
54 193 193นี่มั่นใจบ่เข้าบ่
อันไอ้ข้างบน
ข้างบน
ครับผม
มีหมวดที่สอง
ครับผม
54 193
ได้ครับ ได้เลยครับ
จะคือกลับเลย อันนี้
กลับนำบ่
เข้ามาทางในครับ
นี่ กลับ กลับ กลับ
โบกมือเขา เข้ามาแน่
กลับ
อาจารย์
กลับ 93 39
เลี้ยวเข้ามาทางในครับ ทางในหม่องจอดกว้าง มีห้องน้ำ
แต่มันอย่างนี้มัน
ค่ะ 54193 เนาะค่ะ อาจารย์เดี่ยวมาย้ำตัวเลขเด้อค่ะ
อาจารย์เนาะ
อาจารย์เดี่ยวคนมีเซนส์เนาะค่ะเนาะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกาเด้อค่ะ 16 พฤศจิกา 66 นะคะเนาะ ที่หลักกิโลให้โชคของเรานะคะเนาะ
รีบๆ
นี่เนาะค่ะเนาะ
สุดท้ายนะครับ เนาะ
แม่น
ค่ะ คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพชรพารวยแหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยแหน่เด้อค่ะ คนละไลค์คนละแชร์เด้อค่ะเด้อ
เนี่ย